สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องตาหลังโกนะครับผมก็มาสวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม เรียกว่าเมื่อวานนะครับผมในครอบครัวเดียวกับผมนะครับผมให้เป็น วี พี ตัวเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สกอร์สูง สองได้ครึ่งครับเมื่อวานไม่ผิดหวังครับ เรียกว่าสูงสูงไปเลยนะครับ เรียกว่าโอ้โหยิงกันสี่เม็ดเลยครับโอ้โหเรียกว่าก็ทำงานนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับผมก็ ตัวเน้นก็ยังทำงานอยู่นะครับผมไม่ว่าในครอบครัวผมนะครับ ใครอยากมาแบบ สูงสูงนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้ครับ มีทางเข้าครับ หรือว่าแอดมาที่ ที เอ เอ็น ศูนย์ เจ็ด ครับ แอดเข้ามาแล้วทักเข้ามาว่าอยากเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีนึงนะครับผมเอาวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลฮอลแลนด์นะครับผมระหว่างทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านอย่างโกเนนเก้นนะครับผมคู่นี้พบกันล่าสุดครับเป็นทางด้านอย่างโกเนนเก้นครับที่แพ้อาแจกอัมสเตอร์ดัมมาสามประตูหนึ่งครับส่วนทางด้านอย่างฟอร์มล่าสุดของอาแจกครับไปชนะพลิกชนะฟอร์ทูน่าซิตาร์มาสามประตูสองครับส่วนทางด้านอย่างทีมเยือนอย่างโกเนนเก้นครับผมก็ไปเสมอกับทางด้านอย่างวอลเลนดัมมา สองสอง ครับสามล่าสุดของด้านเจ้าบ้านอย่าง อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับผมชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนทางด้านอย่างโกเนนเก้นนะครับผมเรียกว่าโอ้ยผลงานค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับชนะไปสองครับเสมอหนึ่งและยังไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับโอ้โหผลงานดีจริงๆสำหรับโกเนนเก้นทีมเยือนวันนี้นะครับผมวันนี้ครับสภาพความพร้อมของตัวผู้เล่นอย่างอาแจกครับวันนี้ฝากความหวังไม่จะเป็นอย่างดูซานทาดิตครับแล้วว่าแล้วก็ตัวติเวนเบิร์กไวแล้วก็อย่างตัวทำเกมอย่างแอนโทนีเนี่ยครับโอ้โหตัวจอมลักเลยของพวกเขาครับส่วนทางด้านอย่างโกเนนเก้นวันนี้ฝากความหวังไม่ว่าจะเป็นอย่างเอเมนูเอล มาตูต้าครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างไคลิวเอ็นกอนเก้ครับพร้อมบัญชาการให้ทางด้านทีมเยือนอย่างโกเนเก้นนะครับเกมนี้นะครับผมกำแพงนะเปิดให้อาแจกนะครับผม เปิดมาราคาที่ สองจุดสองห้า แบบนี้นะครับผมก็เรียกว่า เจ้าบ้านนะอาแจกครับเล่นในบ้านอย่างนี้ครับแล้วแล้วกำแพงที่เปิดมาอย่างนี้ผมขอไปที่อาแจกครับแล้วก็ไปที่สูงสูงได้เลยครับผมว่าเกมนี้อาแจกครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลพวกเขานะผมว่าโชว์ skill ศักยภาพแน่นอนครับแล้วไปที่สูงสูงครับฝากไว้ด้วยนะครับเป็นแนวทางดีๆที่ฝากกันนะฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับพิมพ์ว่าตาลโอเวอร์ไทม์ครับก็ใน YouTube ก็จะเจอผมนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Facebook นะครับผมอ่ะหรือว่าใครไม่มีทางเข้าครอบครัว อบอุ่นแบบผมครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครับมีทางเข้านะฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ